อยากเบิ่งแน่บ่อยากเบิ่งแน่น่ะนะอยากอายตัวเอง
พร้อมบอ
พร้อมแล้วจ้า โอ้ยเขาเอิ้นหยังเนาะอันนี้ เดี๋ยว รถอีตุกตุกบ่ดี ไปแม่ไปแม่มันคือบ่ไปกัน บ่เคยเห็นมาญาติผลไม้กัน โอ้โอ้มันมักแอปเปิ้ลโอ้โอ้มันมักเครือ อันสันๆจำด่างนี่ก็มี อย่าลืมนะแต่ไม่ได้
ฮะคนเลยกินไหม
คนเลยจริง อันหน้าหนาบ่มีมันบ่แตกบ่นี่บางๆนี่ มันสิบ่แตกบ่จากหัวเด้ คืออยู่บ่คืออยู่บ่ ได้บ่ได้บ่แม่นฮู้นั่นอยู่บ่ฮู้ ใส่ฮู้นี่บ่ ใส่ข้างหน้าใส่ข้างหลังเนาะบาดนี้เนาะโอ้ยไม่กระชับก็ไม่ว่าหรอกเนาะหายใจแทบไม่ออก
ว่าออกมาได้จังไงวะพี่อายตอนใส่กระโปรง
งามอยู่บ่ สุโขย สุโขย มันก็ ดอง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 กีดอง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 กี พอแล้ว
ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ตอนแรกอยากอายย่านลูกย่านหลานเบิงนะ พี่น้องเบิงเขาสิว่าจังไรว่าเป็น ฝากติดตามลำไพไปโหลดในเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์ในเด้ออย่าลืมถ้าไพ่ปรากฏเป็นหนอนเด้อเป็นหนอนเด้อกดให้แน่ค่ะกดให้แน่อย่าลืมได้ กดให้ยายลำไพนำแน่เด้อ